สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับเรื่องแรกของเราเนาะก็คือเรื่องแรงในชีวิตประจําวันครูได้แจกแบบฝึกหัดของอให้กับพวกเราไปแล้วนะครับจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเขียนชื่อชานเลขที่เรียบร้อยนะครับวิธีการเรียนของเราเนาะครูจะอธิบายเนื้อหานะครับหลังจากอธิบายเนื้อหาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกลับมาดูแบบฝึกหัดข,ของเราว่าเราสามารถตอบข้อไหนได้บ้างนะครับ เราก็จะตอบไปตามที่เราเรียนมาเนาะตามที่เราได้นะครับครูจะไม่อัดเนื้อหาเนาะภายในเนื้อหาเรื่องแรงชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็จะมีหลายแรงหลายแรงเสียท่านแรงดันแรงพยุงอะไรเงี้ยนะครับแต่ครูจะไม่อัดครูจะไม่อัดภายในวันเดียวนะครูจะค่อยๆอธิบายไปอาจจะวันละหนึ่งแรงสองแรงแล้วแต่นะครับแล้วแต่เนาะครูจะไม่อัดพวกเราโอเคนะครับวันนี้เนาะวันนี้ ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องแรงในชีวิตประจำวันเรามาเกิดนามก่อนนะครับข้อแรกตรงนี้เลยเนาะถ้าพูดถึงแรงนักเรียนนึกถึงอะไรเพราะเหตุใดนะครับก็แล้วแต่นักเรียนนักเรียนจะเขียนอะไรมาก็ตามใจแต่สําหรับครูครูนึกถึงการยกน้ําหนักเพราะมันต้องออกแรงมหาศาลเออพอนึกถึงคาว่าแรงปุ๊บเนี่ยบางคนอาจจะนึกถึงอะไรการรถชนก็ได้เออนึกออกไ่มการชนกันก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่นะครับ โอเคก็ลองไปคิดมาดูแล้วกันเนาะต่อไปแรงชนิดต่างๆที่นักเรียนควรรู้จักเนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มเข้าสู่เนะื้อหาเราเราลองมาดูกันว่าเออแรงในชีวิตประจำวันเราอื่นๆทั่วๆไปเนี่ยเออมันมีแรงอะไรบ้างที่เราควรจะรู้จักเนาะอันดับแรกเลยคือแรงต้านตัวอย่างเช่นอ่าการกระโดดร่มแล้วกันเนาะการกระโดดรม่มง่ายๆเลยเวลาเรากระโดดรม่มลงมาเนาะมันก็จะมีแรงต้านอากาศต้านให้เราไม่ให้เรา ตกลงสู่พื้นด้วยความเร็วเนาะก็จะค่อยๆร่อนลงมานเนาะต่อไปแรงขนานแรงขนานเช่นการผลักกล่องสมมติว่าเราช่วยกันกับเพื่อนผลักกล่องเราก็ต้องไปไงผลักกล่องไปในทิศทางยังไงทิศทางเดียวกันนะแรงมันก็เลยขนานกันอย่างที่เราเห็นนี่แหละนีเออวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสมมติว่ามีคนสองคนช่วยกันผลักกล่องใบหนึ่งเนาะก็มีแรงเกิดขึ้นสองแรงนะครับ แรงที่เกิดขึ้นจากตัวเราแล้วก็แรงที่เกิดขึ้นจากเพื่อนเราอีกคนหนึ่งเนาะมันขนานกันมันขนานกันนะครับต่อไปแรงตึงในเในเส้นเชือกเนาะเช่นการหนเชือกนั่นเองเนาะนึกถึงเวลาเราหนเชือกเวลาทหารเขาฝึกซ้อมเนาะเวลาเราโหนเชือกลงมาเนี่ยแน่นอนว่าเชือกมันก็ต้องมีแรงตึงใช่ไหมเวลาเราดึงลงมาน้ําหนักตัวเราดึงลงเนี่ยมันก็ต้องมอีความตึงในเส้นเชือกมีแรงตึงในเส้นเชือก นอกจากนี้ก็เช่นการเล่นชักกะเอก็เหมือนกันเนาะเออเวลาเราดึงเชือกไงดึงไปนคนละทิศคนละทางเงี้ยมันก็เกิดแรงตึงนะครับอ้าวต่อมาเป็นแรงหมุนชื่อก็บอกแล้วว่าหมุนอะไรที่หมุนหมุนบ้างเช่นการหมุนพวงมาล,ลัยรถเนาะเออเราออกแรงหมุนพวงมาลัยรถเนี่ยก็เรียกว่าแรงหมุนนะครับต่อไปแรงสู่ศูนย์กลางอันนี้อาจจะยากหน่อยนะครับมันเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นการขึ้นรถไฟหอกเนาะรถไฟตีลังกาเงี้ยรถไฟหอก ในขณะที่มันกําลังตีลังกาม,ม้วนตัวอยู่แบบนี้อ่ามมวนตัวรางรถรางรถไฟมันจะมีลักษณะอ่าเป็นแบบม้วนม้วนแบบนี้เนาะในขณะที่รถไฟหอบมันกําลังอ่าม้วนตัวมันก็จะมีแรงที่เข้าสู่ศูนย์กลางนะครับแรงเข้าสู่ศนะูนย์กลางเนาะถ้าสมมุติว่านักเรียนอยากเห็นภาพชัดเจนให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนมาหน้าที่126นะครับก็จะเห็นภาพเนาะเห็นภาพที่ชัดเจนกว่าพอดีว่าครูวาดไม่สวยหรอกเนาะให้เราเปิดหนังสือไปด้วยก็ดีนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะแรงชนิดต่างๆที่นักเรียคนควรรู้จักมีแรงต้านแรงขนางแรงตึงในเส้นเชือกแรงหมนุนแรงสู่ศูย์กลางนะครับโอเคต่อไปเราจะเข้าสู่เนื้อหาของเราอ่าเนื้อหาของเราเมื่อกี้เราออดเดิฟไปสักหน่อยละนะครับเราออดเดิฟไปสักหน่อยละต่อไปแรงในชีวิตประจำวันวันนี้ครูจะขอพูดถึงเรื่องแรงเสียดทานก่อนเพราะว่ามันน่าจะเป็นแรงที่ทุกคน พอจะคุ้นหูกันนะครับเนาะเรื่องแรงเสียดทานนะครับถ้าพูดถึงแรงเสียดทานนี้ครูนึกถึงการเล่นสไลเดอร์นะการเล่นสไลเดอร์ใช่ไหมมันลื่นไหลลงมาโอ้หสนุกสนานนะครับนี่สไลเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นยังเป็นสไลเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดอยู่หรือเปล่านะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบ,บุรีนะครับถามว่ามันเกี่ยวข้องไงกับสไลเดอร์มาดูภาพต่อไปนี่ แรงเสียดทานคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุสังเกตนะครับลูกศรสีแดงก็คือตอนที่เราสไลด์ลงมาใช่ไหมระหว่างที่เราสไลด์ลงมาเนี่ยมันก็มีแรงเสียดทานที่ต้านการเคลื่อนที่ของเราก็คือสวนทางขึ้นไปตามลูกศรสีเหลืองเลยนี่ง่ายๆนะครับแบบนี้แหละเนาะแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุมีทิศเป็นไงตรงกันข้ามมีทิศตรงกันข้ามนะครับเออ ต่อไปปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานแรงเสียดทานมันจะมีค่ามากค่าน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้า2ตัวนี่แหละนะครับอันดับแรกเลยก็คือแรงที่กระทําในแนวตั้งฉากกับพื้นผิวเอาง่ายๆก็คือว่ายกตัวอย่างเวลาเราวางกล่องไว้ใบหนึ่งนี่วางกล่องไว้ใบหนึ่งถามว่าเราวางกล่องที่ไว้มันมีแรงเกิดขึ้นไหมหลายคนบอกโอ้อาจารย์มันจะมีได้ไงโหครูมันจะมีได้ไง มันก็วางทิ้งไว้เฉยที่จริงไม่ใช่นะครับมันมีเนาะน้ําหนักของมันไงน้ําหนักของมันที่กดลงบนพื้นเออสมมุติว่าร้อยอ่าสมมุติว่าร้อยนิวตันอ่าร้อยนิวตันเนาะร้อยกิโลนี่ก็ได้ร้อยกิโลนี่มันก็จะมีแรงกดเนาะแรงกดนะครับนี่แหละแรงที่กระทำ ในแนวตั้งฉากกับพุณอยู่ต้องตั้งฉากด้วยนะต้องตั้งฉากด้วยจะมาแบบเอียงงี้ไม่ได้นะครับไม่ใช่เนาะต้องตั้งฉากด้วยนะต้องตั้งฉากด้วยเนาะยกตัวอย่างง่ายๆให้เรานึกถึงเ,เวลาเราผลักกล่องมีกล่องสองใบกล่องใบหนึ่งใหญ่มากกล่องใบหนึ่งเล็กนิดเดียวเราใช้แรงผลักกล่องไหนมากกว่ากันก็ต้องเป็นกล่องใหญ่ใช่ไหมเออเราใช้แรงผลักมันมากมันไม่ยอมไปสักทีเราก็ต้องออกแรงมาก นะครับมันมีแรงเสียมันก็เลยมีแรงเสียดทานที่มากนั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับแรงที่กระทําในเนวตั้งฉากหรือง่ายๆก็คือน้ําหนักของวัตถุนั่นแหละนะครับโอเคต่อไปก็คือลักษณะของพื้นผิวอันนี้เห็นภาพชัดเจนเลยเนาะนึกถึงเวลาเราไปเดินเดินบนห้างที่พื้นมันเร,เรียบกับเดินบนถนนที่พื้นมันขรุขระเป็นไงเดินบนห้างบางทีเดินไปลื่นนะเพราะอะไรแรงเสียดทานมันน้อยนะครับผิวเรียบ นะผิวเรียบมีแรงเสียดทานจะน้อยส่วนผิวครุขคะเนี่ยแรงเสียดทานมันจะมากนะครับเออพอมองภาพออกเนะต่อไปประเภทหรือชนิดของแรงเสียดทานนะครับที่จริงแล้วตามวิสดีแล้วมันจะมีทั้งหมด3ชนิดแต่ว่าครูจะเน้นพวกเราไปที่2ชนิดนะครับนั่นก็คือแรงเสียดทานสถิตแล้วก็แรงเสียดทานจนอ่ะเรามาดูที่แรงเสียดทานสถิตก่อนนะครับ แรงเสียดทานสถิตคืออะไรมันก็คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในขณะที่วัตถุไม่เคลื่อนที่นะครับไม่เคลื่อนที่มันคืออะไรอ้าวเรามาดูภาพทางด้านขวามือตรงนี้มีคนหนึ่งออกแรง2นิวตันตัว n นี้คือนิวตันนะอ่านว่านิวตันมันเป็นหน่วยของแรงอ่าเป็นหน่วยของแรงเช่นพวกเงินนี่ก็มีหน่วยเป็นบาทใช่ไหมพวกแรงก็มีหน่วยเป็นนิวตันเหมือนกันนะครับอ่าเอาเป็นว่ารู้กัน เน,นาะตัว N ก็คือนิวตันนะครับมีชายคนหนึ่งออกแรงสองนิวตันดึงวัตถุเออดึงวัตถุเน,นี่ยแต่ถ้าว่าวัตถุมันไม่เคลื่อนที่ออกแรงดึงแล้วนะแต่ไม่เคลื่อนที่นั่นแหละมันมีแรงเสียดายทานสถิตเกิดขึ้นครับมีแรงเสียดทานสถิตเกิดขึ้นออกแรงดึงแล้วแต่มันยังไม่เคลื่อนที่อ่านั่นแหละคือ,อแรงเสียดทานสถิตเนาะต่อมาแรงเสียดทานจนคือแรงเสียดทาน ที่เกิดขึ้นในขณะที่วัตถุเคลื่อนที่เมื่อสักครู่นี้แรงเสียดทานสถิตเกิดขึ้นตอนมันไม่เคลื่อนที่แต่ตอนนี้แรงเสียดทานโจนเกิดขึ้นในขณะที่วัตถุเคลื่อนที่นะครับอ่ะเรามาดูชายคนหนึ่งออกแรงดึงออกแรงดึงกล่อง4.5นิวตันออกแรงดึงกล่องละในขณะนั้นกล่องมันกําลังเคลื่อนที่อยู่อ่าลากไปเดินไปเดินไปเรื่อยๆในขณะที่กล่องกำลังเคลื่อนที่อยู่นั้น ก็มีแรงเสียทานจนเกิดขึ้นนะครับเนาะแรงเสียทานจนเกิดขึ้นเกิดขึ้นขณะที่เรากําลังลากกล่องไงมันกาลังเคลื่อนที่ไปนะครับส่วนแรงเสียทานสถิตสูงสุดไหนๆก็มีอยู่ในสไลด์แล้วนะครับอธิบายสักหน่อยแรงเสียทานที่เกิดขึ้นในขณะที่วัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่เนาะในขณะที่เรากําลังออกแรงในกําลังออกแรงออกแรงดึงมันอยู่ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่วัตถุมันเริ่มเคลื่อนที่ในจังหวะแรกในช่วงแรกแบบจึก๊กอ่าจึ๊กแรกที่มันเริ่มเคลื่อนที่นั่นแหละนะตอนนั้นแหละครับเกิดแรงเสียทานสถิตสูงสุดเกิดขึ้นนะตแต่ครูจะเน้นให้เราไปดูที่แรงเสียทานสถิตกับแรงเสียทานจนมากกว่านะครับเวลาออกข้อสอบครูก็จะออก2ตัวนี้เนาะส่วนแรงเสียทานสถิตสูงสุดเนี่ยเอาไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ โอเคแรงเสียดทานในชีวิตประจำวันของเราง่ายๆเลยเช่นฝาขวดน,น้ําเรารู้อยู่แล้วว่าบริเวณฝาขวดน,น้ํามันจะมีผิวหยาบๆใช่ไหมเออเอาไว้เพิ่มแรงเสียดทานนะครับพื้นรองเท้านะพื้นถนนบริเวณหัวโค้งบริเวณหัวโค้งนี้ก็ต้องมีการทาสีเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานนะครับพื้นในห้องน้ำอ่าพื้นในห้องน้ํานี่มีตะปุ่มตะปั๊มนะครับเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานจะได้ไม่ลื่นหกล้มเนาะ ลดอันตรายลดอันตรายนะครับต่อมาเป็นแรงพยุอ่าขออีกหนึ่งแรงนะครับวันนี้เราจะเรียนทั้งหมด2แรงและกันแรงเสียดทานกับแรงพยุอา้าวแรงพยงุนักเรียนดูเออเห็นเป็นรูปเรือนี่นึกถึงแรงพยุงเลยนะมันก็คือแรงที่ต้านไม่ให้วัตถุจมลงในของเหลวอ่าให้จาความหมายด้านล่างนี้ไว้ก็ได้นะครับแรงที่ต้านไม่ให้วัตถุนี่มันจมลงในของเหลวเนาะนี่ง่ายๆเช่นการลอยกระทงเลยนะครับการลอยกระทง ปัจจัยที่มีผลต่อแรงพยุงข้อแรกเลยก็คือความหนาแน่นของวัตถุและของเหลวเนาะความหนาแน่นของวัตถุและของเหลวนะครับความหนาแน่นเรามาดูกันดีกว่าว่าความหนาแน่นเนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงนะครับสมมุติว่าวัตถุวัตถ,ถุมีคอจุดคอย่อมมาจากความ มีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลวอ่าเดไหนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตย้ายก่อนย้ายมาโอเคเมื่อวัตถุมีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลวยังไง วัตถุจะจะอะไรจะลอยนะครับอตัวไหนที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าจะลอยนะครับแต่ถ้าวัตถุมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลวล่ะวัตถุจะเป็นยังไงเมื่อมีความหนาแน่นมากมันก็จะ จมนะครับวัตถุจมเออครูครับแล้วมันมีไหมที่วัตถุมีความหนาแน่นเท่ากับของเหลวมีครับถ้าสมมติมันเกิดเท่ากันขึ้นมาอ,อ่าครูขี้เกียจเขียนละขออนุญาตใช้สัญ,ญลักษณ์แทนเออถ้ามันเท่ากันละ่ะวัตถุมันจะลอยปริมอ,อ่าวัตถุลอยปริมลอยปริมเป็นยังไง รอยปลิ่มเป็นแบบนี้อันนี้คือผิวน้ำรอยปลิ่มคือนี่รอยปลิ่มปริ่มนะนะครับนี่แหละเขาเรียกว่ารอยปลิ่ม,มน่าจะใช้รอเรือนะครูไม่แน่ใจ <c oughs> นะครับรอยปลิ่มโอเคอ้าวครูครับแล้วถ้าวัตถุลอยในกรณีแรกมันจะลอยเป็นยังไงอ๋อถ้าวัตถุ ถ้าในกรณีแรกมันจะลอยแบบนี้นักเรียนมันจะลอยแบบนี้นี่มันจะลอยแบบนี้เนาะกรณีที่2จมก็รู้กันอยู่แล้วก็จมลงไปเลยนะครับส่วนในกร,กรณีที่3มันก็จะลอยปริ่มแบบนี้โอเคปัจจัยอันที่สองก็คือชนิดของของเหลวเนาะน้ะํากับน้ํามันมันก็มีแรงพยุงที่ต่างกันเนาะมีแรงพยุงที่ต่างกันนะครับแค่นี้แหละ ปัจจัยที่มีผลต่อแรงพายุก็มีความหนาแน่นของวัตถุและของเหลวแล้วก็ชนิดของของเหลวนะครับนะ้ำเช่นยกตัวอย่างเช่นน้ํากับน้ามันก็มีแรงพายุที่แตกต่างกันนะครับสมมติว่าเราโยนกล่องลงไปในน้ํามันอาจจะลอยเปลิ่มๆป่ก็ได้แต่ถ้าเราลองโยนกล่องใบเดิมนี่แหละลงไปในน้ำมันมันอาจจะลอยสูงขึ้นเออมันมันไม่ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะนอกจากนี้ก็มีวัตอ่ชนิดของวัตถุเนาะเหล็กพลาสติกไม้นะครับ ก็มีผลต่อแรงพายุเหมือนกันเพราะวัตถุมันต่างกันเนาะชนิดของวัตถุมันต่างกันเนาะโอเคเรามาดูที่ประโยชน์ดีกว่านะครับประโยชน์ของแรงพายุในชีวิตประจำวันเช่นการว่ายน้ํามการว่ายน้ําถ้ามีแรงพายุม,มันไงจมแน่ๆนะครับเออการว่ายน้ําการบําบัดนี้การบําบัดตัวนี้สําคัญเลยเนาะเวลาคนคนที่เขามีปัญหาด้านกล้ามเนื้อหรือกระดูกอะไรเงี้ยเวลาเขาต้องการบําบัดนะครับ เราก็ต้องไปฝึกเดินในน้ําก่อนเนาะเพื่อลดความเสี่ยงเพื่อลดอันตรายนะครับเพราะว่าเวลาเราล้มในน้ำเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีน้ําช่วยพยุงเราเนาะไม่ให้เราได้รับบาดเจ็บนะครับต่อมาขอนไม้ลอยในน้ํานี่เรือเรือนะครับเรือเรือถามว่าทาไมเรือที่ทําจากเหล็กทั้งลําเนี่ยเออมันถึงลอยน้ําได้เนาะก็เป็นเพราะว่าเขาออกแบบเรือให้มันมีความหนาแน่นที่เป็นไง ที่น้อยกว่าน้านั่นเองจําได้ไหมเมื่อวัตถุมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ําม,มันจะลอยเรือก็เหมือนกันครับเขาออกแบบให้เรือเนี่ยมีความหนาแน่นที่น้อยกว่านา้ำนะมันถึงได้ลอยได้เนาะโอเคประมาณนี้เรื่องต่อไปเป็นเรื่องความดันของของเหลวน,นี้เอาไว้ครั้งหน้านะครับสําหรับวันนี้เนาะเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทานแล้วก็แรงพยงุงอ้าว เดี๋ยวเรามาดูตรงแบบฝึกขัดเรานิดหนึ่งก่อนจะเลิกลาจากกันไปนะครับเลื่อนลงมาดูตรงแรงพยุงก่อนเลยเมื่อกี้เราเรียนเรื่องแรงพยุงไปนะครับแรงพยุงคืออะไรแรงพยุงคือแรงที่ช่วยพยุงอ่าแรงที่ช่วยพยุงวัตถุไม่ให้จมลงในอะไรในของเหลวอ้าวนี่ง่ายๆนะครับโดยค่าของแรงพยุง ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นความหนาแน่นเนาะของวัตถุและของเหลวนะครับโอเคต่อไป2.1กรณีการจมและลอยของวัตถุอา้าวเรามาดูกรณีแรกที่ครูเพิ่งสอนไปเมื่อกี้เลยเนาะวัตถุที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลวเป็นไง วัตถุมันจะลอยนะครับวัตถุมันจะลอยนี่ระบายสีให้มันหน่อยอ่าวัตถุมันจะลอยกรณีที่สองถ้าวัตถุมีความหนาแน่นเท่ากับของเหลวล่ะมันจะเป็นยังไงมันก็จะลอยปลิ่มแบบนี้อ่าลอยปริ่มปริ่ม,มนะจะจมก็ไม่จมจะลอยก็ไม่ลอยปริ่มป,มปิ่มแบบนี้ส่วนกรณีที่สามวัตถุที่มีความหนาแน่นมากกว่าของเหลว แน่นอนมันมีความหนาแน่นมากจมจมอย่างเดียวนะครับจมอย่างเดียวโอเคประมาณนี้เนาะประมาณนี้นีไหมอ่าหมดแล้วต่อไปเรื่องแรงเสียดทานอุ้ยแอบบอกไปแล้วนะครับเนาะไม่เป็นไรแรงเสียดทานคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับเนาะต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ แรงเสียดทานเกิดขึ้นระหว่างวัตถุกับพื้นผิวอ่าเช่นไรนี่บริเวณนี้บริเวณนี้นะครับนี่บริเวณนี้นี่แหละบริเวณนี้แหละเป็นบริเวณที่เกิดแรงเสียดทานนะครับเนาะเห็นไหมเขาบอกว่าแรงเสียดทานเกิดขึ้นระหว่างวัตถุกับพื้นผิวนะครับบริเวณนี้มีทิศทาง ตรงข้ามอ่ามีทิศทางตรงข้ามของการเคลื่อนที่เนาะเช่นอะไรเช่นเจ้าผู้ชายคนนี้มันเดินไปทางด้านขวามือของเราแต่แรงเสียดทานมันเป็นยังไงมันมีทิศไปทางด้านซ้ายมือโอ้ขีดก็ไม่ตรงนะอ่ามันจะสวนทางกันเนาะกลองเคลื่อนที่ไปด้านขวาแต่แรงแรงเสียดทาน มีทิศไปได้านซ้ายนะครับมีทิศไปทางซ้ายเนาะปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานเมื่อสักครู่เรียนไปแล้วหนึ่งคือแรงที่กระทำในแนวตั้งฉากอ้าวกับสองคือลักษณะ ของพื้นผิวเนาะก็เช่นผิวเรียบผิวครุกระนะครับผิวเรียบผิวครุขละส่วนแรงที่กระทาในนี้ตั้งฉากก็เช่นอะไรเช่นเราวางกล่องทิ้งไว้แล้วกล่องมันออกแรงกระทาต่อพื้นในทิศลงแบบนี้เนาะ,ะกล่องใบใหญ่ก็มีแรงเสียดทานเป็นไงมากกล่องใบเล็กน้ําหนักน้อยก็มีแรงเสียดทานน้อยนะครับประมาณนั้น ต่อไปชนิดของแรงเสียทานสามจุดหนึ่งเมื่อสักครู่ที่เราเรียนเนี่ยเรามันมีมันมีตามหลักแลวมันมี3มเนาะมันมี3ชนิดนะครับแต่ว่าอย่างที่ครูบอกว่าครูจะเน้นให้พวกเรา2ชนิดก็คือแรงเสียทานสถิตกับแรงเสียทานโจนนะครับจําได้ไหมแรงเสียทานสถิตคือแรงเสียทานที่เกิดขึ้น แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุไม่เคลื่อนที่ยังไม่เคลื่อนที่นะซึ่งแน่นอนว่าแรงเสียดทานจนก็คือตรงกันข้ามเมื่อสักครู่นี้เกิดเมื่อวัตถุยังไม่เคลื่อนที่เนาะแต่แรงเสียดทานจนก็คือแรงเสียดทาน ที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุเคลื่อนที่แค่นี้แหละนะครับแค่นี้แหละเนาะง่ายๆไฮไลท์ไว้ไม่เคลื่อนที่ส่วนนี้เคลื่อนที่นะครับจำดีๆนะอย่าจำ สลับกันนะแรงเสียดทานสถิตกับแรงเสียดทานจนนะครับเออก็ถ้าเป็นทริคในการจาและการสถิตสิงสถิตอยู่กับที่ไม่ไปไหนก็คือไม่เคลื่อนที่อ่าส่วนอีกอันหนึ่งก็ตรงกันข้ามแรงเสียดทานจนก็คือเคลื่อนที่นะครับมันแล้วแต่นะแล้วแต่เราจะมีทริคในการจดจํายังไงนะครับโอเคสําหรับวันนี้มีแค่นี้แหละเนาะเราเรียนไปทั้งหมด2แรงแรงเสียดทานกับแรง พยุงเนาะแรงพยุงอยู่ในเอ่ยแรงพยุงอ่าอยู่นี้แรงพยุงนะครับก็กลับไปทบทวนเนาะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อแรงชนิดอื่นๆอีกนะครับใครสงสัยอะไรทักแชทมาถามครูได้เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ